พี่มาวันเนี้ยก็พาลูกชายมาหกคน มาเล่นสะบ้าบ้านแม่แบมล่ะ แม่แบมรบกวนไหมเนี่ย
ไม่รบกวนเลยจ้ะ ฉันละชอบนะการเล่นสะบ้า
จริงเหรอ
จริงจ้ะ จ้ะ แล้วพี่มาขนาดนี้พี่คงไม่ได้มาเล่นสะบ้าอย่างเดียวละมั้ง
โอ้ย ก็ว่าไปน้องเอ๋ย พี่อะมาเล่นสะบ้าบ้านน้องจริงๆนะ แต่ก็แอบมาดูดอกไม้สวยๆแถวนี้ด้วยอะแหละ
แหมดอกไม้แถวเนี้ยมันเยอะ สวยๆทั้งนั้น
อุ้ยจริงเหรอ
จริงจ้ะ แล้วนี่ลูกชายพี่เนี่ย มีใครบ้างจ๊ะ แนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิ มาคนแรกออกมาเลยลูก เจ้าคนเนี้ยชานนท์เป็นหนุ่มมาดเข้ม ผิวก็เข้มกับข้าวกับปลาก็ทำอร่อยนะแม่แบม การงานเรื่องงานบ้านก็ช่วย ไม่มีอะไรที่แบบทำไม่ได้เลยอ่ะ เก่งมากเลยนะ
หน้าตาหล่อเหลาไทยบ้านเชีย
ใช่
หล่อไหมจ๊ะ เออ
อ่ะ
มาฉันเลยชอบ ต่อไปเลยจ้ะ
เอามา ลูกชายคนที่สอง นี่ เจ้านนท์น้องคนรองจากเจ้าคนเมื่อกี้ แต่นิสัยต่างกันนิดหน่อย ตรงที่ว่าเรียนเก่งกว่าทำกับข้าวเก่งกว่า เย็บปักถักร้อยก็เก่ง
เย็บปักถักร้อยเก่งเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
หน้าตาเรียบร้อยนะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิแม่ เนี่ยเรียบร้อย ไหนบอกพี่เขาซิเป็นคนเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยน่ารัก
อ่ะไปคนที่สองยังขนาดนี้ คนที่สามจะขนาดไหน มาลูก
โอ้ยสูง
สูงยาวเข่าดี สมกับเป็นผู้ชายชาตรีของพี่เลยเจ้าลูกคนนี้อ่ะพี่ส่งให้เรียนที่เมืองนอกแต่ชื่อเขาน่ะพิเศษตรงไหนรู้ไหม เขาชื่อปานเทพ
ปานเทพว้าย
ทั้ง
หล่อจัง
ทั้งหล่อเก่ง smart แต่อีกอย่าง เรื่องอย่างว่าก็เก่งเหมือนกันนะ
อย่างว่า
โอ้ยก็ต้องเป็นเรื่องงานบ้านสิจ๊ะเรียนเก่งก็ต้องทำงานเก่งสิใช่ไหมลูก
จัดแล้วครับ
ไปอ่ะคนต่อไปเจ้าคนนี้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเรื่องตำรารักเข้าใจนิดหน่อยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ดูนิ่ง ๆ เนาะ
ใช่ นิ่ง ๆ อ่านหนังสือเยอะไง ส่งไปเรียนต่างประเทศเหมือนกันกับคนเมื่อกี้เลย เรียนเก่งแบบเนี้ยหวังว่าจะอยู่ในใจลูกสาวแม่แบมนะจ๊ะ
ต้องไปรอดูจ้ะ
ไปลูกรัก เจ้าคนนี้เจ้าที ชื่อ ก็มีความเป็นลูกครึ่งหน่อยๆ เพราะว่าส่งไปเรียนที่ต่างประเทศเหมือนกันอีก เจ้าคนนี้อ่ะทั้งเรียนเก่ง แล้วก็เคยมีความรักมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
หนุ่มนี่หน้าตีดีนะ
อืม เสียงหล่อเลยใช่ไหม เสียงขาวเลย อืม
ฝาร่าง
แน่นอน ต่อไปคนสุดท้าย เจ้าคนนี้ เจ้าปาด ชื่อปาดเก่ง และก็ปาดเปลือง
ปราดเปรื่องนะ
yes อืม
หน้าตาดูใช้ได้ หล่อคมเหมือนกัน
ใช่ ชอบร้องเล่นเต้นรำเล่นดนตรีก็เก่งนะ เนี่ยเดี๋ยวลองให้เขาร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหน่อยสิ สักท่อนหน่อยลูก
เอาไหวไหมจ๊ะ
อะไรอะ
ร้องเลยลูก นิดนึงนิดนึง
อยากจะมองเธอทันใด
เออ อืม
อารมณ์สุนทรีดี
อืมอารมณ์สุนทรีแต่ขี้อายไปหน่อยขอแม่อย่าถือสานะ อืม อ่า แนะนำลูกชายเสร็จหมดแล้วก็อยากรู้จักลูกสาวแม่บ้าง พาไปแนะนำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ ลูกสาวแม่ เด็ดๆทั้งนั้น
อืม
เออ
ใช่เลยเดินวนนาง
ไปจ้ะ
ไป
มาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเกิดเพื่อเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน
แก๊งนี้เลยจ้ะ
โอ้
นี่ ลูกสาวคนแรก
อืม
เป็นไง หน้าหมวย
อืม เป็นไงลูก ชอบไหมคนนี้
สวยไหมจ๊ะ
อืม ไปดูท่าเราจะจ้องเป็นพิเศษแล้วนะเนี่ย
อึมไหมจ๊ะ
เป็นยังไง เป็นยังไง อืม
คนนี้นี่เก่งงานบ้านงานเรือนได้หมด
โอ้
ใครได้ไปเป็นเมียนี่ โชคดี
วู้ เฮ้ย
ไงจ๊ะ ไงเป็นไง เข้าตาใครบ้างไหม
เป็นไง เฮ้ยจ้องเป็นพิเศษแล้วเนี่ย อืม
ไปกันต่อ ยังไม่หมดแค่นี้จ้ะ
อ่ะไป
เบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กบอดแอปแทงโกพี่พอจะโทรเห็น
อุ้ย
เป็นไง
อืม
คนนี้เรียบร้อยเก่งงานบ้านงานเรือน
อื ม
เย็บปักถักร้อย
เย็บปาก
เย็บปัก
โอ้
ทำอาหารเก่ง
โอ้
ได้ทุกเมนู
ได้ทุกเมนูอืม
ไม่ใช่แค่นั้นยังไม่หมด
ฮะ
เรียนเก่งมาก
โอ้ อ
ไง หืน้าไทยๆ
ม
สวยๆ เลย
อืม เป็นไงลูก
แต่หวานนะพี่
อืม
ไง
อ่ะเป็นไงลูก มีใครชอบไหม
สวยเนาะ สวย
ได้หนุ่มแล้วมั้งเนี่ย
อืม
แชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย
ยิ้มมาแต่ไกลเลย คนนี้จ้ะ
อืม
สาวแก้มเยอะน่ารัก
โอ้
จมูกนิดปากหน่อยเป็นไง
โอ้ยโอ้ย สวัสดีจ้าโอ้ยมารยาท
คนนี้เงียบๆเรียบร้อย
อืม
แม่สีเรือนประจำบ้าน
อืม
ไงจ๊ะ
น่ารักจริงๆด้วยนะ
ยิ้มสักที
ยิ้มสัก
อ๋อ
โชว์ไปลูก
เอออืมน่ารักจริงๆอย่างที่แม่แบมบอกเลยนะเนี่ย
แน่นอนจ้ะลูกสาวฉัน
อืม โอ้ย
สวยๆทั้งนั้น
ว่าไงลูก อืมน่ารักทุกคน
ฉันรอดูเลยใครจะได้ลูกฉันไป
อืม อืม
ไปเหนือร่องใต้
ไป
พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
มาค่ะบ้านนี้
โอ้
บ้านแฝดสองคน ออกมาลูกมาโชว์ตัวหน่อย
มีแฝดแฝดด้วยนะ
ไม่ต้องอายลูกแม่พาสามีมาให้แล้วงั้น
อืม โอ้ อืมสวัสดีจ้า
คนนี้พิมพ์
อืมอืม
พูดเก่งยิ้มเก่งหน้าหวาน
อืมแม่พิมพ์นะ
แม่พิมพ์ดูตามันไงเหมือนกวางเนี่ย
อืม อืม
และไม่ใช่แค่นั้นมาคู่กับน้องหมวย
โอ้
เป็นไงคะสูงยาวหุ่นนางแบบแบบนี้ชอบไหมจ๊ะ
อืม แบบนี้เลยอุ้ย
แบบนี้เลย
โอ้ย
โซ่
อืมโซ อืมสองคนสองสไตล์สองแบบ
ใช่จ้ะสองสไตล์เลยบ้านนี้
อืม โอ้ย
ถูกใจแน่นอน
หวานเซ็กซี่หน่อยๆอร่อยเลย
อะไร ไปลูก
ที่ตาเธอชอบพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่
ว้ายิ้มสวยมาแต่ไกล
โอ้
คนนี้เป็นไงคะ หน้าตาน่ารักสุดในบ้านแล้วคนนี้
อืม เป็นไงลูกคนนี้ ชอบไหมชอบไหม
แม่ภูมิใจนำเสนอคนนี้สุดๆพูดได้ทุกภาษา
อืม เออ
เก่งการเรียน
อืม โอ้
ทำกับข้าวได้
อืม เลยเหรอ
ใครมีธุรกิจลูกฉันช่วยได้หมดเลยจ้ะ
โอ้
มีของดีโชว์เข้าไปลูก
อืม อืม มีของดีโชว์ ว้ายไหนลองไหว้ให้พ่อดูได้ไหมจ๊ะลูก อื
ไหน
มสวย
น่ารับเป็นสะใภ้มากน่ารักเนาะ
อื ม น่ารักมากเลยแม่แบม
ไปลูก เอาจ้ะฉันก็แนะนำลูกสาวฉันหมดแล้วเนาะ
อืม
ต่อไปเราก็มาเล่นสะบ้ากันดีกว่า
อืมใช่ไหมรอก็มานานแล้วเจอสาวๆสวยๆแบบนี้มีใจเล่นละ
ได้เลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวแต่ก่อนเล่นสะบ้าเรามาแนะนำเครื่องแต่งกายกันก่อนเนาะ
อืมได้เลยน้องแบม
น้องหมวยมานี่มาลูก
มาดีกว่าเรามาแนะนำเครื่องแต่งกายกันดีกว่านะครับ หนุ่มเล่นสะบ้านะครับและสาวประจำบ่อนสะบ้าในอดีตนั้นจะแต่งกายตามประเพณีคือ ผู้หญิงจะนุ่งผ้ากรอมเท้า สวมเสื้อแขนกระบอกและมีผ้าคล้องคอ มักจะแต่งเป็นสีเดียวกันหมดและเปลี่ยนชุดสีละวัน สวมสร้อยคอใส่ต่างหูและทัดดอกไม้ ส่วนผู้ชายนั้นจะนุ่งผ้าลอยชายหรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอกลมลายดอก หรือลวดลายตามสมัยนิยม ผ้าพาดไหล่มักใช้เป็นผ้าขาวม้าหรือผ้าสีฉูดฉาด บางคนจะปะแป้งที่หน้าหวีผมเรียบร้อยห้อยพระเครื่องพวงใหญ่
เนี่ยจ้ะลูก จัดดีๆนะเดี๋ยวไม่มีผัว
กติกาง่ายๆ คือฝ่ายหญิงจะโยนลูกสะบ้าของตัวเองลงบนพื้น ส่วนฝ่ายชายก็ต้องโยนลูกสะบ้าของตัวเองให้โดนลูกสะบ้าของฝ่ายหญิง ถ้าโดนก็ถือว่าได้คู่กับคนนั้นไปเลย
ค่ะแล้วถึงเวลาที่เราต้องเล่นสะบ้ากันแล้วนะ
ใครเนาะจะได้คู่กันฟ้าลิขิตหรือเราลิขิตฟ้าเอง
ไปไปหนุ่มหล่อคมคนนี้จะได้ใครจ๊ะ
โอ้
ไปไปไหนแม่ดูสิของใครคะเนี่ย หยิบลูกตัวเอง แล้วก็ถามว่าของใครครับ
โอ้ย
โอ้ตายแล้วลูกสาวบ้านนี้เล่นตัวของใครคะเนี่ย
เล่นตัว เล่นตัว
เฉลยเลย ว้า
อื
ย
ม ใช่ใช่ไหมเนี่ยแม่แบม
ว้ายคนน่ารักของฉันออกแล้วพ่อจ๋า
ออกแล้ว
เหมาะสมเหมาะสมเอาไปไปเก็บลูกตัวเองเก็บลูกตัวเอง ไปยืนรอ
อืม
ข้างๆ ได้
ไปลูกเลือกลูกดีๆเออ
ไปจ้า
เออเออ
ว้าย ยังไม่แม่นนะ
อื
อีกรอบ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 
ม ไปอีกสักรอบ
โอ้ย สายตาดูไม่แม่นนะจ๊ะ
อืม
เอาไหมเมียลูก อ้าย ว่าไง ของใครถามสิของใคร
ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ ยเล่นตัวแท้
ใช่ไหมครับ
ใช่ของฉันหรือเปล่านะ เฮ้ย
จำสิเดี๋ยวขายไม่ออก
ใช่ไหมครับแม่สาว
อ๋อขายไม่ออกลูกป่านนี้
ไม่ใช่สักคนเลยเหรอ
มีคนนึงยังไม่ได้ถาม
ใครไหนเหลือใคร
ใช่ไหมครับ
แต่ไม่ใช่นะคะ
โอ้ยผู้บ่าวหน้าเสียหมดแล้วลูก
ของใครกันเนี่ย
เล่นตัว
โอ้ยสวยจริงๆแม่พิมพ์
โอ้ยฉันสนใจคนนี้สูงยาวเข่าดีแบบนี้ฉันเลยอยากได้เป็นลูกเขย
ขอแม่นๆนะลูก
แม่นๆนะจ๊ะ
ไปลูกไป
ท่าดี
เรียนเรื่องเส้นขนานได้ใช้แล้ว
นิดเดียว
มาอีกสักลูกอีกสักลูก
ขอเซอร์เลยจ้ะ
ลูกเนี่ยต้องเป็นสาวที่สวยมาแต่ไกลแน่นอน
สวยมาแต่ไกลเลยนะอ่ะลองเลือกดูว่าใคร
จะเป็นคุณหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
คนนี้หรือเปล่าลูก คนนี้หรือเปล่า
คนนี้ครับไม่ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ ลูก
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่อีกแล้ว
หรือจะเป็นของคุณนะครับ
โอ้ยข้ามเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ น่าเหลือคนสุดท้ายแล้วล่ะคนเนี้ย
ต้องใช่แล้วใช่ไหม
แล้วครับ
นี้แหละ
สวยมาแต่ไกล
ใช่ค่ะของฉันเองค่ะ
เหมาะสมค่ะ หนุ่มเงียบเงียบหนุ่มเงียบเงียบว้าวใจนะมีเมียไหมเนาะให้มันจบมาจ้ะไหนเรื่องอะไรเหลือ3 คนแล้วนี่
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เก่ง
ตัวไปใจก็ไปด้วย
อยากมีแฟนแล้วเราน่ะ อ่ะหนุ่มเต๋จ้าหนุ่มเต๋
โชว์สเต็ป
โอ้เหมือนเล่งมาแต่ไกล
อีกสักลูกอีกสักลูก โอ้ยลง
ต้องโดนแล้วจังหวะนี้
โดนอ้า
ใครนอก คนนี้นี่เหมือนเล็งคนมาอยู่แล้ว
เออ
มีคนในใจใช่ไหมจ๊ะ
ต้องทายอยู่ไหมคะ
ของคนนี้ปะจ๊ะ
โอ้ยข้ามค่ะ
ไม่ใช่ จริงเหรอเอ้ยใช่ใช่ใช่
แหมเล็งมาแต่ไกลขนาดนี้
เล่นตัวเก่งมากเลย
เอ้ยสุนทรี
ส่งท้ายส่งท้ายคนสุดท้ายแล้ว มาลูก อ่ะอีกสักลูกอีกสักลูก
ไปลูกย้อนกลับต้องโดนแล้วจังหวะนี้
อ่า
ให้ท่าดี
เอาโดน
มัวแต่คิดถึงลูกฉันไม่คิดถึงลูกนี้แล้ว
ไม่ต่อ ไม่ต่อ
มีอยู่คนเดียวแล้วลูกเอ้ย
ใช่ลูกเธอไหม เอา
เอาจะได้แต่งงานไหมล่ะวันนี้
เออเอาลูกให้เขาก่อน เออ
ใช่ลูกเธอไหมครับ
และตอนนี้ลูกฉันก็ได้คู่หมดแล้วจ้ะ เหมาะสมไหมคะ
เหมาะสม
ไว้ฉันละดีใจ
เออ
และต่อไปนะคะ เรายังไม่หมดความสนุกเพียงแค่เล่นสะบ้า ก่อนลูกฉันจะเข้าหอ เรามาดูการเต้นของสาวมอนแม่เหมยกันดีกว่าจ้า
เกิดกับดินกับน้ำ ฝั่งลำเจ้าพระยา แดนดินที่มีมนตราดอกไม้บูชานาวันสงกรานต์ ประเพณีแต่เก่า สาวเลือดเนื้อชาวมอญตายายนั้นเคยพร่ำสอนขยันเหมือนมอนช่างเป็นสุขใจ ปั่นหมอดินและหมอให้ปั่นหมอดินและหมอให้ รักสาวมอนคน ปากที่เรียวและยิ้ม อิ่มดังนาพระร มดูดีน้องนางคนงาม เมื่อเห็นเมื่อยาม เธอเอ่ยวาจา อกเอวบางร่างเปรี เดียวก็สาหัวใจ ความจริงไม่ต้องอายใคร ฉันรักสามวัยน้องนางบ้านมอ
รอแป๊บ
สาวมอนแม่เมยอยากเป็นเคยบ้านมอ พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม แม่เมยนะแม่เมย
โอ้ยกล้อง ไม่กล้องกูได้ถ่ายข้างหน้ามาเห็นมันครบเลยเว้ย เออโฟกัสไม่ได้เหรอ ไม่ทันมาหลับมาหลับกูได้ข้างบนฝั่งนี้ดิไม่ทันแล้วอ่ะ นั่นแหละก็ได้ก็พอแล้ว ไม่รู้จะเค้กโคตรน่ารักอะ สาว
สาวมอนแม่เมยอยากเป็นเคยบ้านมอน พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม
ทำไมอะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับบรรยากาศการเตรียมตัวของ
เข้า
ของอะไรสักอย่างครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละฝ่ายกันนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของฝ่ายสาธิตนะครับ
เหมือนกัน
สถานที่นะครับผม สวัสดีครับฝ่ายจัดสถานที่ป่ะครับ เราจะเอาพวงมโหตรนะครับมาติดตามนี้นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ฝ่ายอะไรครับ
นักแสดงครับ
นักแสดงนะครับอันนี้คือนักแสดงครับขอโทษนะครับอันนี้ฝ่ายอะไรครับ
ฝ่ายจัดสถานที่ค่ะ
อันนี้คือฝ่ายจัดสถานที่นะครับก็จะเป็นฝ่ายเดียวกับฝั่งนู้นนะครับผม
ทำลูกชายเสร็จแล้วก็อยากรู้จักลูกสาวแม่บ้าง พาไปแนะนำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แล้วก็เฮ้
วันวันไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวนี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด